ครับ Liquimoly รังสิตครับ อันนี้มี Nissan Navara นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมัน power นะฮะ ทำการ drain น้ำมันเฟืองท้ายออกมา ตัวนี้ก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ตามสเปคนะครับ ตามสเปคเรา service รถเราก็ต้องอิงตามสเปค ไม่ใช่ว่ามี ของอะไรในร้านก็เอามาเชียร์ขายมั่วซั่วนะครับ โดยปกติแล้วอู่มาตรฐานนะครับเขาก็จะมีเบอร์ ค่อนข้างหลากหลายนะครับ อย่างตัวนี้เขาระบุไว้เลยนะฮะ เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ synthetic นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเติมเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตามสเปคนะครับ โดยปกติแล้วเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยจะใช้ในรถออฟโรด รถฟอร์ดนะครับ รถบรรทุกหนัก หรือรถบรรทุกทั่วไปที่ มีอาการเฟืองท้ายเริ่มดังนะครับ ก็จะใส่เบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะช่วยได้นิดนึงนะฮะ นี่เราก็ทำการ drain ออกมา ก็เป็นรถแบบมรดกตกทอดนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ น็อตก็เป็นแบบ square drive นะฮะ เกลอะมาเลยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ปิดแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เฟืองท้ายนะครับ synthetic นะครับเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ใช้ LS นะฮะ ก็เป็น โฟร์ wheel ก็ได้ ธรรมดาก็ได้นะครับ กลายเป็นว่า ร้านผมแม่งโตกันหมดแล้วอะ น้ำมัน power นะครับ แล้วก็ suction นะ ปล่อยสายออกเลยนะครับ ใหม่กิ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันได้ความ สดนะฮะของน้ำมัน power ใหม่ในระบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเสร็จนะก็ล้างทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับ เอาประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ล้างแบบว่ากิ้งๆหรอกนะครับ ก็เช็คค่า ซี ซี แบตเตอรี่เริ่มต่ำนะ สี่ร้อย กว่า ซี ซี เอ เองนะครับ เติมน้ำเช็คของเหลวนะครับ ก็เรียบร้อยนะ สนใจก็แวะมาใช้บริการกันนะครับ Liquimoly รังสิตครับ สวัสดีครับ